แนวหมอลำที่แบบพื้นบ้านเราอะแต่ก่อนจำได้เมื่อสมัยสี่ปีที่แล้วเรา ลุงศูนย์ไปบ้านหนูหนูเล่นพิณให้ฟังข้างๆบ้านอะ ถ้าช่องเก่าลุงไม่ล้มนะมันจะมีเราเล่นข้างๆกอกอกล้วย เสร็จแล้วป้าป้าป้าแกมาคุยอะไรด้วยสัมภาษณ์ตอนนั้นคนที่นั่นอยู่ภูเก็ตเรียนอะไรสักอย่างแล้วหนูก็เล่นพิณนะ
อ๋อแม่น้องมุก
เออคืนนั้นคืนนั้นเรานอนนอนด้วยกัน แล้วตอนเช้าจำได้ว่า คุณตา ไป ตื่นไปซื้อเนื้อแต่เช้าลุงให้ตังค์ไปซื้อพันหนึ่งแกซื้อเนื้อ อ่าแมนยูแมนยูมาแล้วครับแมนยูกับชินโจ
อันเดียวกับน้องโจ
หลังจาก ไอ้นี่มัน
เออเฮ้ยมานี่มานี่นี่
ยูมานี่
ยู อะไร อาราบะ ไม่
เอ้ย
เดี๋ยวก็มาโจโจรมานี่เดี๋ยวก็มามันก็เดินตามไอ้โจยู
ไม่รู้ไปไหนกันนักหนา อืม เนี่ยลูกไปกินข้าวมาอยู่ อ่ะเพลงอะไรก็ได้เล่นให้เด็กมันฟังหน่อย เพลงที่หนู ลุงอยากได้แนวหมอลำหน่อยได้ไหม
ไปไปกินอะไรกันมา
แล้วหนูแบบ
พี่แอดตรงนั้นออกไม่ได้นะ
หมดหมอลำ
ตรงดับเพลิงอ่ะ
เออ
อ่า
ทำทางหมดเลยต้องเลี้ยวออกตรง
ใช่ ก็พีเอสมาเข้าไม่ได้ไง
เออโจอ้อมไปนู่นต้องไปกลับรถอ่ะ
ไปไปเข้าสุเหร่าอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
มันสองทุ่มครึ่งแล้วไง
ไม่แล้วไอ้ตรงซอยซอยก่อนถึงเซเว่นกับซอยนี้มันออกได้ไม่ใช่เหรอ
อยู่นั่งนู่นหรอปะ
ก่อนเซเว่นออกไม่ได้แล้ว
นั่งก่อน
ตั้งแต่ริมเขื่อนไปอะออกไม่ได้ขับไม่ได้เลย
เออเออเออนั่นแหละ ก็เข้าออกซอยนี้ไงซอยสามพี่น้องไง
เพลงฮักครับ
อืม
อันยู กลับมาตั้งแต่วันไหนเนี่ย
วันนี้
วันอาทิตย์ใครไปส่ง เดี๋ยวพี่แอดไปส่งก็ได้วันอาทิตย์พี่แอดว่าง
เอาฟังฟังฟัง
ไปไหนกันมา
หมอลำหมดเนี่ยมันบอก
ไม่ครับ
โอเคไปไปเล่นเลยเลย
เดี๋ยวเราเล่นหมอลำเดี๋ยวแมนยูมันร้องแมนยูมันร้อง
พอได้ได้ย่างกายได้สูดอายกินเจ้า ก็หลงมัวเมา
อะไร
คะนึงแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องย่านทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้วไปหลาย ใจเพพังตั้งแต่ครั้งแต่ข้าวก่อน ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขา อยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว จนมาพอเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามเออปานแต้มอายคนแนมแน่จักวาง ที่เพ่พังลาพนางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ
ใครไปรับแมนยู ใครไปรับมา ใครไปรูดมาเนี่ย
คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดนับใจเอาไว้แน่อายแลแน่เด้อคำยามหนาวกะสิกอดยามหนาวกะสิหอม
ใครไปรับมา เอาสักแก้วไหม ชอบกิน แสดงนะเรา
พ่อเธอได้ย่างกายได้สูดอายกินเจ้ากะลมมัวเมาหำคันหนึ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องอยากแต่น้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย
ไปร้านไปร้านไก่
คนงามไว้ปานแต้มอายคนแน่งแน่จักวางสอสุขใจที่เพพังลาพนามคนไข้
ไม่ค่อย แล้วอะไร
สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ
เหลืออะไร เลี้ยงยัง
คันได้นางมาเคียงข้างสิกอดนางไปจนแก่โปรดรับใจเอาไว้แน่อายแลบ่ลาไหลยามหนาวไอ้กะสิกอดยามนอนไอ้กะสิหอม
อะไร หมาล่าปิ้ง เฮ้ยตบมือดิ ไม่มีส่วนร่วมเลย
เอ มั่วมั่วล้วน